เจ๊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 พลัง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 ด็อกพลังด็อกเตอร์เจ๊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 โอ้ยังไม่มีใครแก้ได้เว้ย เออเก็บคู่อ๋อเก็บคู่นะผมไม่ได้เก็บขี้ไอเราพูดอะไรไม่รู้ผมเก็บไปอีก เจ๊เจ๊เจ๊ล่วงเจ๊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 ล่วงเออจะเป็นยังไงถ้าลุงเริงลองเล่นAS VALปืนกลเก็บเสียงจากรัสเซียของจริงที่ใช้ในภารกิจลับยิงเงียบแต่แรงทะลุเกราะในเกมเจ้านี่ recoil ต่ำยิงนิ่งเสียงเบาศัตรูหายเรียบใครสายลอบยิงใครสายเนียนลุงบอกเลยว่าต้องลองไม่เสียเวลาไปดูกันเลยดีกว่าไปกันเลยป่ะลุยลุยลุยครับผมมาอยู่กับ191ลีโอหน่อยดีกว่ามาเจ๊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 มา first blood มาเปิดซิงแล้ว double kill ไปเจ๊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 เออแตกอีกเจ๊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 เออเก็บไปหมดเลยเว้ยเจ๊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 เออแตก headshot แต่เจ๊เจ๊เจ๊ล่วง เจ๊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 เออล่วง แตกแตก เล่นที่ประจำเราดีกว่า นี่ reload 20 นัดตุ๊กก็ยังจะ reload เนาะ เจ๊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 ล่วงหามุมยิงหาคนยิงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย โอ้ยเฮียเจ๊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 เออเนี่ยยิงหลังแม่งเลยเจ๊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 ล่วงเจ๊เจ๊เจ๊ล่วงมา เจ๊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 เออสวยเพื่อน มา double kill ไปหัวแตกด้วยอ่ะ แตกมา เออแตกไอสัตว์แตกไอเหี้ยมึงคิดว่ารถมึงแตกแล้วมึงจะรอดเหรอกูไม่ยอมเว้ยไม่ยอมให้มึงรอดหรอก